สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง คือเก่าคือเดิมพี่น้องมาทักทายกันช่วงเช้าวันที่ 29 สิงหาคมเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดพี่น้องมื้อคืนบรรยากาศอีหลาอุ๋งอิ๋ง ไปรับเชิญอยู่โตเกียวบันเทิงศิลป์หรือโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็โอ้บรรยากาศอบอุ่นแฮงพี่น้องเมื่อคืนนี้บอสบิ๊กบอสผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องเนาะโอ้อลังการในเวทีเพิ่นก็ได้บัตรในกลุ่มปิดโอ้คือว่าทะลุเป็นหมื่นพุ่นพี่น้องเมื่อคืนนี้ทะลุหมื่นเลยทั้งแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบัดนี้โอ้ทั้งแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไป เข้าไปในกลุ่มปิดหลายแฮงพี่น้องเมื่อคืนนี้โอ้หลักล้านนะพี่น้อง บัตรกลุ่มปิดเมื่อคืนนี้สุดยอดอีหลีวะมีช่วงน้องอิงเนาะพี่น้องเนาะได้ร้องเพลง featuring กับไอ้น้องซีเกมนะพี่น้องเนาะซีเกมบ่โอ้ร้องเข้าขากันดีเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ร้องเข้าขากันดีนะเสียงกะโทนเสียงแหลมๆคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ากันดีเลยแหละร้องคู่กันบ่มัน 3-4 เพลงพี่น้อง 2-3 เพลงพุ่นละเมื่อคืนนี้ก็ร้องเข้ากันเลยล่ะพี่น้องเนาะขนาดแทบสิบ่ได้ซ้อมใส่กันเนาะพี่น้องเนาะจับจูบใส่กันเลยก็ถือว่าร้องไปนำกันได้ทุกเพลงเข้ากันทุกเพลงแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้บรรยากาศก็คึกคักเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้อีหลาก็ได้ไปเทิงลำเลียงนำเนาะพี่น้องเนาะลำเลียงนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำเมื่อคืนขึ้นลำเลียงเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี้เสี่ยเอ็มว่าพี่น้องได้เอาพวงมาลัยไปเซอร์ไพรส์อีหลาเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องคืนนี้หลายคนอยู่ไปวัดศรีวิดลก็ไปเฮียหน่อยก็ไปเมื่อคืนนี้พี่น้องเพิ่นแอบไปเซอร์ไพรส์ลูกสาวน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้โอ้สุดยอดเด้เมื่อคืนนี้บรรยากาศรับเชิญรู้สึกสิเป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะครั้งแรกเลยที่อีหลาอุ๋งอิ๋งนี่ไปรับเชิญอยู่โตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี้ก็ได้แล้วก็วันที่มื้อเปิดวงสาวน้อยเนาะพี่น้องรู้สึกว่าสิเป็นวันที่21กันยาบ่พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สินำทีมงานไปมาเปิดวงนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันเนาะพี่น้องเนาะรอชมรอติดตามบรรยากาศน่าจะคึกคักนะพี่น้อง กลุ่มปิดก็สิทะลุหมื่นคือกันล่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องทะลุหมื่นแน่นอนเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าแฟนคลับแต่ละเทิง แฟนคลับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เทิงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งเทิง แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเทิงบ้านฮักเทิงโอ้บ่แม่นธรรมดาเลยพี่น้อง ทะลุหมื่นน่ะเผลอๆหมื่นขึ้นล่ะพี่น้องในกลุ่มปิดนี่ รับรองว่าหลายแน่นอนพี่น้องในกลุ่มปิดนี่ เปิดในฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าน่าสิเป็น21กันยาเนาะพี่น้องเนาะ รอติดตามเบิ่งว่าสิเป็น จั่งใดเนาะพี่น้องบรรยากาศสิเป็นจั่งใดก็ หนุ่มภูลังกาก็สิเอามาอัปเดตสู่พี่สู่น้องฟังเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมาคุยถึงเรื่องบรรยากาศ เมื่อคืนนี้ ที่ โตเกียวบันเทิงศิลป์โตเกียวมิวสิคแหละพี่น้องมาคุยสู่พี่สู่น้องฟังบรรยากาศของอีหลาเนาะพี่น้องเนาะ เอาท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เข้ามาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกา อยู่ดีมีแฮงเอาซ้ำนี้คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสวัสดีครับ